สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม ROBLOX นั่นเองยาฮูและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเหมียวซังอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเหมียวซัง ตอนนี้ก็มาอยู่กับเจ้านาย เจ้านายที่นี่มันที่ไหนหรือ อ๋อ ที่นี่น่ะเหรอ มันคือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ องค์การนาซานั่นเองนะจ๊ะ เจ้านาย ประเทศไทยไม่มีองค์การนาซา โอ้โห เหมียวซังมีความรู้ด้วยแฮะ เก่งมากเลย เป็นแมวที่ฉลาดมากๆเลยนะคะเนี่ย ว่าแต่เจ้านายจะทำอะไรหรือ ตอนนี้เราก็รอพนักงานต้อนรับนะคะ มาต้อนรับเรานั่นเอง มาแล้วครับ มาแล้วครับ เชิญทางนี้เลยครับ แม่สาวน้อยกับแมวสุดสวย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแมวสุดหล่อดี เจ้านายคนนี้เขาดูเป็นมิตรกับเรานะ รอซุปมาเลยครับ ประตูนี้มีเครื่องสแกนพร้อมแล้ว ขอเปิดประตูเป๊บโอเคครับ ตอนนี้นะครับให้เดินไปทางตามทางเดินเลยนะครับ เจ้านาย นี่มันจะวนกลับนะ ไม่หรอก นี่ไงทางเดินนี่แหละ โอเคเจ้านาย ลุยกันเลย โอ้โหที่นี่มันก็รู้สึกวังเวงเหมือนกันนะ วังเวงอะไรล่ะเหมียวซัง เราก็มีกันอยู่สองคน เอ๊ะหนึ่งคนกับหนึ่งตัว โอ้โห ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเจอกับห้องลับนะคะ อ๋อ เจ้านาย มีขนมให้กินด้วย ขนมอะไรเนี่ย นี่มันกะหรี่ปั๊บหรือเปล่า รู้สึกเหมือนก็เป็นฮอทดอกนะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนอะเหมียวซัง ดูแล้วมันอันตรายนะ ว้าบ โอ้โห เจ้านาย มันอยากให้เหมียวกิน ขอไปดมสักนิดก็ยังดี เหมียวซังไม่ได้นะ ห้ามกินอะไรที่มันแปลกปลอมอย่างนี้ ดูสิ มันเป็นการทดลองนะ แต่ว่ามันน่ากินจังเลยนะเจ้านาย ไม่ได้ ไม่ได้ อดใจไว้เหมียวซัง เหมียวไม่กินก็ได้ แล้วอันนี้ตู้อะไรลองกดปุ่มสิ เอ๊ะเจ้านาย ปุ่มเขียวๆนี้ มันมีน้ำเขียวๆออกมาด้วย ดูสิ มันไหลออกมาจากท่อสีเหลือง อ้าว เจ้านายไปทำอะไรหรือเปล่าทำไมสัญญาณมันดัง เหมียวซัง ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ โอ้ นั่นไง มีเบอร์เกอร์ออกมาแล้ว โอ้โห เบอร์เกอร์นี่เหมียวก็อยากกินจังเลย เจ้านายขอหน่อยได้ไหม ไม่ได้นะเหมียวซัง มันเป็นสิ่งแปลกปลอม แปลกปลอมยังไง เหมียวซังไม่เห็นหรอ มันออกมาจากน้ำสีเขียว น้ำสีเขียวนี้อาจจะเป็น ไม่ต้องพูดต่อแล้วแหละ เหมียวซังพอจะเดาออกว่ามันคืออะไร อ๋อเหมียวซังนี่เป็นคนที่คิดอะไรเก่งเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย อ้าว นั่นหยอยซังนี่นะ เจ้านายไปหาหยอยสิ อ้าว ไม่เกลียดหยอยแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ให้อภัยหยอยแล้ว วันนั้นหยอยพาไปเที่ยวสนุกจังเลย มาเลยมาเลย เดี๋ยวจะพาไปกินของอร่อย เร็วๆเลย กดปุ่มตรงนั้นนะสีเขียว อ้า เจ้านายนั่นมันหัวคน เอ้ย อาจจะเป็นหัวแมวหรือเปล่า อ๋อ ไม่แน่ใจ กดอีกทีสิ อ้า หัวคน จริงๆด้วยเจ้านายโอ้ยทำไมหยอยแกล้งเหมียวซังอย่างนี้ ไม่ได้การนะคะขอไปจัดการเจ้าหยอยหน่อย แน่มาตรงนี้สิมาตรงนี้สิกดปุ่มตรงนี้เลยโอ้โหเครื่องจะระเบิด หยอยมันทำอะไรเนี่ยว้ายตายแล้ว ไม่ต้องตกใจหรอกเครื่องมันก็อย่างเงี้ยแหละมันเก่าแล้วอร่อยไหมล่ะกาแฟที่ได้กินน่ะ อร่อยดีเหมือนกันนะหยอยโอเคค่ะตอนนี้นะคะอรุงตุงนังมากเหมือนเครื่องจะระเบิดยังไงอย่างนั้นเลยโอเคค่ะตอนนี้ยังไงดียังไงดี เจ้านาย ไปกันเถอะ อยู่ตรงนี้นานรับรองสีมองเท่งยังไงดีล่ะ ตอนนี้นะคะซีก็ออกมาเดินสำรวจค่ะและแล้ว ก็เจอนักวิทยาศาสตร์สองคน หยอยไปทำอะไรตรงนั้น ตอนนี้หยอยอยู่กับนักวิทยาศาสตร์หนึ่งคน พวกเรากำลังจะทำการทดลองโดยให้เหมียวซังกับ midori เป็นเหยื่อในครั้งนี้ฮะเป็นอะไรนะ เป็นเหยื่อในครั้งนี้เข้าไปสิเข้าไปสิ เจ้านายจะดีหรือ ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันเข้าไปเองไม่มีอะไรที่น่ากังวลหรอก อาจารย์นายมีคนใจดีแล้วแต่ฉันขออย่างหนึ่งขอให้เธอมาดูฉันใกล้ๆได้ไหมล่ะ ยังไงดีล่ะเหมียวซัง อาจารย์นายก็ไปดูสิดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนี่แหละนะอย่าเข้าไปใกล้มาก การทดลองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและตอนนี้ร่างกาย ได้รวมตัวกับโมเลกุลโครโมโซมทุกอย่างได้ประสานกันเรียบร้อยแล้วเจ้านายมันไม่โอเคแล้วเจ้านายเจ้านาย โอ้โห ไอ้ย้อย ตายแล้ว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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ฉันกลายเป็นไฟ ฉันร้อนรุ่มเหลือเกินโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที ไม่เป็นไรหรอกครับมันก็แค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์เขาคนนั้นยังมีจิตใจที่เป็นมนุษย์เพียงแต่ร่างกายของเขายังคงเร่าร้อนเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวไปนะครับ โอ้ยเจ้านาย เหมียวว่าที่นี่มันไม่ปกตินะโอ้ไข่อะไรไปดูหน่อยสิ นี่น่ะเหรอเหมียวซังมันคือไข่แมวไง แมวมีไข่ด้วยเหรอเจ้านายอ้าวแล้วเหมียวซังมีไข่ไหมล่ะ เหมียวก็ไม่แน่ใจบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีอ้ายเหมียวซังลามก บ้าแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาช่องนี้ไม่เอานะคะไม่พูดจาหยาบคาย เจ้านายทำอะไรเล่นคอมเหมียวซังหิวปะ ก็หิวใช้ได้นะ โอ้โห ปลาหลาม ใช่ฉลามเหรอเหมียวซังขอดูใกล้ๆหน่อยเจ้านายเหมียวกลัวนะปลามันใหญ่เกินไป ไม่เป็นไรหรอกมันไม่กัดหรอกว้ายเจ้านายมันมาแล้วโอ้โหเจ้านายนี่ทำเหมียวตกกระจาย หัวใจจะวายหล่นไปอยู่ตะตุ่ม ตะตุ่มอะไรล่ะดูอีกทีให้เต็มตาเหมียวซังว้าย ปลาอะไรใหญ่จุงอ๋อเจ้านายอุโมงค์นี่มันสวยจังเลยเหมียวชอบอุ้ยเหมียวซังมีคนอยู่ตรงนั้น เจ้านายเขาไม่น่าไว้วางใจเลยมีอะไรก็ไม่รู้สีเขียวๆติดที่ปาก อย่าไปยุ่งเขาอ้าเจ้านายดีแล้ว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 เจ้านายเจ้านายเป็นอะไรไหมหนีทันเปล่า เหมียวซัง ฉันไม่ไหวแล้ว เจ้านายเป็นอะไร ดูสิ เหมือนฉันจะติดเชื้อ เชื้ออะไร เอ้าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้านายเป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเริ่มจะควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วเหมียวซัง เจ้านายใจเย็นๆนะพุทโธธรรมโมสังโฆโอ้โหเจ้านายนั่นๆๆๆสีเขียวๆเหมือนกันเจ้านายลองเข้าไปสิเผื่ออะไรจะดีขึ้น เหมียวซัง ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันกำลังจะตาย ไม่นะเจ้านายไม่อย่าเป็นอะไรไปนะเดี๋ยวเจ้านายก็หาย เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายได้ยินเหมียวไหม เจ้านาย เจ้านายจะไปไหน ทำไมเจ้านายไม่ตอบทำไงดีล่ะเจ้านาย เจ้านาย ไอ้หยอยหยอยหยอยช่วยเจ้านายด้วย ช่วยอะไรล่ะตอนนี้ตัวใครตัวมันล่ะครับพี่น้องครับ หยอยหยอยหยอย เวียงไปไหนหยอย เจ้านายเจ้านาย เจ้านายจ๋าเจ้านายฟังเหมียวนะไอ้ย้อยไอ้ย้อย เจ้านายไปไล่เขาทำไม มันจะต้องติดเชื้อด้วยนะ เจ้านาย เจ้านายหานะเนี่ย ติดเชื้อติดเชื้อ โอ้เจ้านายเขาติดเชื้อกันหมดแล้วติดเชื้อ โอ้เจ้านายเจ้านายเจ้านายอุ้ยคนนั้นหายแล้วเจ้านายหายยัง หยอยฉันเป็นอะไรไปเนี่ย เจ้านาย ดูแล้วเจ้านายเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ช่างมันเถอะ เจ้านายจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ จำอะไรนี่ฉันก็กำลังขับยานอยู่ไง เจ้านาย เอ้ยหรือว่าเหมียวฝันไปวะโอ้ยเริ่มงงว่ะชีวิต ช่างมันเถอะเจ้านายไปไหนเนี่ยขับยานไงเหมียวอะไรเนี่ยละเมอเพ้อพบอะไรเนี่ย เมื่อกี้ฝันเหรอ แอบหลับบนไหล่เนี่ยนะทำไปได้ยังไงเนี่ย เจ้านายจะบอกให้ฟังนะบอกอะไร เมื่อกี้เหมียวฝันว่าเจ้านายกลายเป็นซอมบี้ น่ากลัวมากเลยแล้วเหมียวก็เจอหยอยซังหยอยซังก็หนีเจ้านายไม่ช่วยกันเลยแหละ เหมียวควรจะตื่นนะคะ มาฝันอะไรตอนนี้กลางวันแสกๆเหมียวรู้สึกว่ามันเป็นจริงนะ ไร้สาระ ไม่เชื่อแมวเหรอ ไม่เชื่อแมวหรอกจ้ะเหมียวซัง มาเหมียวไม่ได้โกหกจริงๆนะ สาบานให้คอขาดตายเลย เหมียวถ้ายังพูดจามั่วซั่วอย่างนี้นะเจ้านายจะไม่ให้กินปลาทูไป1 อาทิตย์อ่ะเจ้านายขับดีๆสิไม่พูดแล้วจ้า โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ เหมียวซังเช่นเคยที่เพิ่มเติมคือนกแก้วนั่นเอง เนี่ยนกแก้วอยู่ไหนเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมนั่นไง สวัสดีจ้ะฉันชื่อนกแก้วเกาะอยู่บนหลังผู้ชายผมสีม่วงฉันเป็นเด็กดีมีคุณธรรมประจำใจ เจ้านาย ไม่ดีหรอกอย่าไปยุ่งกับเขาเลยฉันเป็นนกแก้วมีคุณธรรมประจำใจจริงๆนะ สวัสดีครับผมนายผมม่วงมีเอกลักษณ์ตรงที่ผมสีม่วงนี่แหละครับ ผมมีนกคู่ใจจะพาคุณไปทัวร์ที่ประเทศอเมริกาไปด้วยกันไหมครับถ้าไปก็ตามมาเลยทางนั้นนะครับตรงมาเลย โอ้คุณผู้หญิงผมเปิดประตูให้ครับ นี่ครับสมุนของผม ว่าไงพักว่าไงว่าไง ตอนนี้ผมจะพาคุณไปทัวร์นะครับ เจ้านายจะไปกับเขาจริงๆหรือ ก็คงต้องไปนะ เอายังไงต่อดีล่ะ ตามมาเลยครับทางนี้เป็นทางออกที่จะไปสู่อุโมงค์ลี้ลับ ตามมาเลย โอ้โหเจ้านายเปลี่ยนชุดไหมอย่าดีกว่า โอ้ไม่เปลี่ยนแล้วครับงั้นผมขอเปลี่ยนก่อนโอเคตามผมมาเลยครับ ประตูยังเปิดออกเฮ้เหมียวซัง เหมียวซังใช่ไหมเราชื่อนกแก้วนะ เราเป็นเด็กดีมีคุณธรรมประจำใจโอ้ตายแล้วเจ้านายนกตัวนี้มันปกติหรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะปกตินะเหมียวซัง ไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ดูแล้วเหรือครับ ไม่ละค่ะขอบคุณมากค่ะจะออกไปแล้วโอเคครับตามผมมาเลยโอ้สมุนพวกตอนนี้นะพวกเราก็ได้มารวมตัวกันที่นี่เพื่อทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ให้กับ มนุษยชาติของเรานั่นเองอ้าวคุณจะไปไหนล่ะครับ เจ้านายเขาเรียกเจ้านายเนี่ยจะไปไหนครับ ไปเหอะเหมียวซังเรารีบสไลด์ไฮโตกันไปดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็จะหนีจากนกแก้วแล้วค่ะรู้สึกว่านกแก้วนี่จะตามเราตลอดทางเลยนะอาจจะเป็นน้องๆหรือเปล่าก็ดีนะคะมาร่วมในภารกิจแห่งนี้โอ้แม่เจ้านั่นไงอุโมงค์เปิดแล้วครับอ๋อเจ้านายเมื่อกี้อะไรแวบๆนี่คืออุโมงค์ลี้ลับ มันสามารถทะลุมิติได้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาทำให้กับคุณเป็นตัวอย่างในครั้งนี้ ตามผมมาเลยครับ เจ้านายไปเร็ว จะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ตายหรอกครับ ตามเข้าไปเลยคุณนกแก้วนั่นน่ะ อ่ะเจ้านาย ไปเถอะ โอ้ตายตาย <laughs> หุยหนีตายกันโอเคค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะรู้สึกประตูมิติจะเปิดออกแล้วเพื่อนๆพร้อมที่จะผจญภัยกันหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย อ่ะประตูกำลังจะเปิดออกในไม่ช้านี้ ตามกันมาให้ทันล่ะพักพวก ไปเลยครับผมนำไปก่อนเลย คุณ midori ตามมาเร็วเมียวซังเอาย้อยไปได้เหรอ ไปกันเลยค่ะโอ้โห เจ้านายสวยจุงที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหที่นี่สวยมากเลยนะคะรู้สึกว่าเราจะทะลุมิติวาร์ปเข้ามาอีกที่หนึ่ง โอ้โหสวยมาก อะไรกันเนี่ยมันมหัศจรรย์อ้าว เจ้านายฮัลโหลฮัลโหลเจ้านายยังอยู่เปล่าอยู่สิเหมียวซังเอ๊ะเป็นอะไรสติไม่อยู่กับตัว ไปอีกรอบดีกว่าค่ะ ไปเร็ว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 อุ๊ยรู้สึกสีมันเปลี่ยนเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวตาย เอานะคะโอ้ยคนนั้นตก เจ้านายเป็นคนที่รอบคอบดีมากอ้ายคนนั้นจะรอดหรือเปล่า เจ้านายเจ้านายไม่เป็นไรหรอกเหมียวซังเขาปลอดภัยกันทุกคน เอาละเหมียวซังตอนนี้นะคะซีก็จะพาเหมียวซังไปทะลุมิติอีกรอบค่ะโดยการกดสวิตช์เรียบร้อยแล้วไปกันเลย เมื่อกี้ยังดูไม่ครบเลยนะเหมียวซังทีนี้เราต้องรีบกันแล้วแหละ รู้สึกนะคะประตูมิติจะวาร์ปได้แค่แป๊บเดียวมีระยะเวลาประมาณไม่กี่วิเองนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูหอคอยอู้ ไปกันเลยเหมียวซังเร็ว เจ้านายสู้สู้เจ้านายสู้สู้อ๋อสวยจังเลยรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นการวาร์ปทะลุมิตินะถ้าประเทศไทยมีเนี่ยคงจะดีน่าดูแล้วเหมียวจะวาร์ปที่ไหนล่ะ เหมียวก็จะไปในที่ที่อยากไปนั่นแหละอุ๊บ โอ้โหเวลามันสั้นจังเลยไปอีกไปอีกเจ้านายไปเลยไปเลยโอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มานั่งดูคลิปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอมาเลยวันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะกดแชร์รัวๆเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายประตูมิติจงเปิดโอ้ ได้เวลาแล้วเจ้านายไปกันเลย แบตเตอรี่จะหมดนะเอาไงดีเอาละเมียวซังไปกันเลย อ่ะมันยังไม่เปิดเลยเจ้านาย ไปกันเลยเปิดแล้ว ว้าวไปกันเลยเจ้านาย Let's go เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ยาฮู